วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับบีม Outdoor Life Shop นะฮะวันนี้จะมารีวิวตัวสินค้าที่สำหรับสายเดินป่า หรือจะใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้นะครับผมจะเป็นตัว Wild Life Insect Block นะครับ ตัวนี้ทางร้านเราจะมีเข้ามาทั้งหมดสองสูตรนะครับสามขนาดมีตัวสูตร Inbox ยี่สิบแปด ตัวนี้สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าตัวยี่สิบแปดนะฤทธิ์ยาจะอยู่ประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมง ไล่ยุง ลายยุงก้นปล่องนะฮะตัวนี้ก็จะเหมาะกับเด็กสี่ปีขึ้นไปตัวนี้ใช้ได้ปกตินะครับส่วนตัว Inbox เก้าสิบห้า ตัวนี้จะมีสารเหมาะสำหรับ ใช้ในการเดินป่านะครับในที่ลึกๆหรือพวกป่าดิบชื้นอะไรไปเลยนะครับตัวนี้มาตัวยาจะออกฤทธิ์อยู่ประมาณเจ็ดชั่วโมงก็เหมาะสำหรับสิบสองปีขึ้นไปนะตัวนี้จะมีสองขนาดครับผมมีหนึ่งร้อยมิลลิลิตรกับห้าสิบมิลลิลิตรนะฮะห้าสิบมิลลิลิตรราคาอยู่ที่สองร้อยสามสิบบาทส่วนหนึ่งร้อยมิลลิลิตรสามร้อยแปดสิบนะครับส่วนตัว Inbox ยี่สิบแปดตัวนี้ราคาอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบห้านี้จะมีขนาดเดียวนะครับคือหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะเหมาะสำหรับสายเดินป่าหรือใช้ชีวิตประจำวันได้นะครับทั้งสองสูตรเลยแต่ถ้าจะประจำวันแนะนำเป็นตัวยี่สิบแปดจะใช้ดีกว่านะครับเพราะว่าตัวสารจะไม่เยอะตัวนี้จะไม่มีผลข้างเคียงนะครับผมกับผิวเลยนะฮะใช้ไร้กลิ่นด้วยก็จะประมาณนี้นะครับก็วันนี้ก็จะขอจบตัว present ตัวสินค้าที่เข้ามาทางร้านใหม่นะฮะเดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีตัวไหนเข้ามาอีกตัวใหม่ๆหรือน่าสนใจผมจะมารีวิวให้ฟังอีกทีนึงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ